สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ไนท์ไลฟ์ นะคะ แป๋วภัทรวีบุญประเสริฐค่ะ ค่ำคืนนี้เราจะเริ่มกันด้วยเรื่องอะไรดีคะ อ้าว ถามคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมจะรู้หรือเปล่า เอางี้ค่ะ แป๋วจะเริ่มด้วยเรื่องของพี่หนุ่มกรรชัยนะคะ วันนี้เขาเดินทางไปที่ศาลอาญารัชดาค่ะ ก็ถูกฟ้องฐานหมิ่นประมาทนะคะ ทีนี้เรื่องนี้จะว่าไปแล้วก็ยาวนานมา 2 ปีแล้วนะ แต่ว่าเรามาดูกันดีกว่าว่าตกลงคืบหน้าเป็นยังไง
พิธีกรและผู้ประกาศข่าวคนดังหนุ่มกรรชัยเดินทางไปศาลอาญาเมื่อช่วงเช้าวันนี้ตามนัดตรวจหลักฐานคดีที่ดร.เซปิงชัยสารเป็นโจทก์ฟ้องหนุ่มกรรชัยพร้อมพวกรวม7คนฐานร่วมกันหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณาเรียกค่าเสียหายกว่า50ล้านบาทจากกรณีที่หนุ่มได้จัดรายการหนึ่งและมีการเชิญผู้เสียหายที่เคยเข้ารับบริการศัลยกรรมตกแต่งที่ดร.เซปิงเป็นผู้จัดหาให้มาร่วมรายการโดยในช่วงของการสัมภาษณ์ทางฝ่ายโจทก์มองว่าได้มีการหมิ่นประมาทใส่ความทำให้ได้รับความเสียหายและเสื่อมเสียชื่อเสียงพร้อมยืนยันว่ามั่นใจในหลักฐานและหากจำเลยทั้ง7คนต้องการขอไกล่เกลี่ยก็ขอพิจารณาดูว่ามีการสำนึกหรือไม่และพร้อมให้อภัยแต่ถ้าหากมีการขอโทษก็ต้องขอโทษผ่านสื่อเพราะตนเองถูกกระทำผ่านสื่อเช่นกันค่ะโดยพิธีกรคนดังหนุ่มกรรชัยยังเผยนะคะว่าอยากให้เรื่องนี้ไกล่เกลี่ยกันได้ซึ่งวันนี้ได้มีโอกาสเจอหน้ากันที่ศาลตนได้ยกมือไหว้อีกฝ่ายแต่ไม่ได้พูดคุยกันส่วนที่ดร.เซปิงต้องการให้ขอโทษผ่านสื่อนั้นหนุ่มเผยว่าตนไม่ได้รู้สึกว่าพูดอะไรที่เป็นการเข้าข่ายหมิ่นประมาทอีกฝ่ายค่ะ
วันนี้ยังไม่ถึงขั้นต้องใช้พยานหลักฐานอะไรนะครับ ก็รอขึ้นไปในชั้น สืบ นะครับก็ถึงจะเอาหลักฐานเอาพยานต่างๆนานาซึ่งเราก็ค่อนข้างจะ มั่นใจนะครับเพราะว่าตัวเราเองก็มั่นใจว่าเราไม่ได้หมิ่นประมาทใครไม่ได้คุยเลยครับผมไม่ได้พูดคุยกับดร.เซปิงผมเจอแกผมก็ยกมือไหว้แกส่วนเรื่องของสำนึกหรือไม่สำนึกผมว่า ผมก็ยังยืนยันว่าผมเองไม่ได้หมิ่นประมาทเพราะผมเองเนี่ยไม่เคย เกลียดชังหรือผมไม่เคยรู้จักดร.เซปิงอ่ะ แล้วผมจะไปหมิ่นประมาทแกทำไมอ่ะ คืออยากจะให้ลองกลับไปดูใน บริบทของเนื้อรายการในวันนั้นว่าผมมีคำพูดคำไหนที่มันนอกกรอบจนกระทั่งไปหมิ่นประมาทกันหรือเปล่าผมมั่นใจผมไม่มีคนที่มีคดีฟ้องร้องกันต่างฝ่ายต่างก็ต้องมั่นใจ
แต่เขาก็เปิดช่องบอกว่าก็ไกล่เกลี่ยได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวเราอยากไกล่เกลี่ยไหมคะ
ก็แล้วแต่ครับอันนี้ก็แล้วแต่ทางดร.เซปิงเลยคือผมก็ ยังไงก็ได้นะครับเพราะจริงๆแล้วผมเองก็พูดตรงๆผมก็ไม่เป็นคนที่ไม่ชอบค้าความ นะฮะก็ถ้าคิดว่าดร.เซปิงคิดว่าต้องการจะคุยก็แจ้งผมมาเลยว่าโอเคมาคุยกันไหมผมก็คุย มันไม่ใช่เรื่องที่ผมจะต้องไม่คุยอะไรอย่างเงี้ยฮะคือเรื่องของการขอโทษอ่ะอย่าว่าแต่ขอโทษเลยนะสมมติถ้าเกิดผมผิดจริงๆอ่ะ ผมยกมือขอโทษทุกคนได้หมดอยู่แล้ว แต่อะไรที่เกิดว่าเราไม่ได้ผิดอ่ะเราก็ต้องยืนยันว่าเราไม่ได้ผิดจริงๆ
โดยในวันนี้มีผู้ที่ไม่ได้มาตามศาลนัดเนื่องจากอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกาและอีกคนไม่ได้รับหมายเรียกศาลจึงเลื่อนนัดตรวจพยานหลักฐานอีกครั้งเป็นวันที่ 22 กุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้ามีความเคลื่อนไหวไม่ต้องห่วงนะคะเราจะติดตามมานำเสนอคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ ทีนี้ก็พามาต่อกับศิลปินของแป๋วคนนี้นะคะกอล์ฟฟักกลิ้งฮีโร่ค่ะนอกจากเขาจะมีเบาหวานความดันมีไขมันในเลือดแล้วนะคะล่าสุดค่ะ เขายังมีอาการหยุดหายใจขณะหลับแล้วผลตรวจล่าสุดออกมาอาการก็น่าเป็นห่วงอยู่นะคะ
ก็เพราะน้ำหนักตัวที่พุ่งทะลุ 150 กิโลกรัม แถมยังมีโรคประจำตัวทั้งเบาหวาน ความดัน และไขมันในเลือดสูง ส่งผลให้ฮิปฮอปร่างอวบกอล์ฟฟักกลิ้งฮีโร่วัย 38 ปี มีปัญหาเรื่องอาการนอนกรนอย่างหนัก รวมถึงยังหลับไม่สนิทมานานกว่า 13 ปีเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวตัดสินใจเข้ารับการตรวจเช็คด้วยการทำ sleep test หรือการตรวจหาความผิดปกติของการนอนหลับ ซึ่งใช้เวลาในการตรวจยาวนานกว่า 10 ชั่วโมงโดยผลการตรวจสรุปว่านักร้องคนดังมีภาวะหยุดหายใจ 109 ครั้งต่อชั่วโมง หรือเท่ากับหยุดหายใจทุกๆครึ่งนาที ซึ่งถือเป็นสาเหตุใหญ่ของคนที่เสียชีวิตด้วยอาการนี้ รวมถึงมีออกซิเจนในเลือดตกลงเหลือเพียงแค่ 44% จากคนปกติจะอยู่ที่ 96-99% ซึ่งเสี่ยงเป็นโรคอัลไซเมอร์แล้วก็อัมพาตค่ะบ่ายวันนี้นะคะกอล์ฟก็เปิดใจกับทีมข่าว NineEntertain แบบ Exclusive ถึงอาการป่วยที่กำลังรักษาอยู่ในขณะนี้ด้วยค่ะ
พาดหัวเข่า ลืมไปว่าใกล้ตายจริงๆก็ใกล้ตายแต่ไม่ได้เฉียดเส้นยาแดงขนาดนั้นนะเราเป็นคนกรนเสียงดัง กรนเสียงดังในที่นี้คือกรน แล้วก็เงียบแล้วก็ตื่นมาเหมือนแบบ คนจมน้ำ เป็นอย่างเงี้ยวนเวียนทั้งคืน บางทีเขาก็บอกว่าผมเวลาหลับผมชอบตีขา เหมือนว่ายน้ำ หรือแบบยกมือละเมอเหมือนขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ยเขาก็จะเล่าให้ฟังกันตลอดเราก็เอ๊ะเราเป็นอะไรจนมาทำ sleep test แล้วเราถึงรู้ว่าอ๋อมันคงเกิดจากการที่เราหยุดหายใจเพราะน้ำหนักตัวเราเยอะคือปกติแล้วอะ คนเรามันต้องออกซิเจนประมาณ90 100อย่างเงี้ย แต่เราอะ เป็นคนออกซิเจนแค่ประมาณ72คือเป็นคนอ้วนซะจนหายใจเข้าไม่ถนัด แล้วหลับแทนที่ออกซิเจนจะเพิ่มขึ้นออกซิเจนกลับตกไปเหลือ44ออกซิเจนไม่พอนี่มันมีผลยังไงมันคือมีผลต่อสมองเลยครับ เพราะว่าออกซิเจนจะเข้าไปเลี้ยงสมองไม่พอเลี้ยงอะไรไม่พอมันทำให้เกิดคิดอะไรไม่ออกแล้วก็มีสิทธิ์เป็นอัลไซเมอร์หรือ สุดท้ายแล้วมันก็มีสิทธิ์เส้นเลือดในสมองแตกช็อกครับ แล้วยิ่งวันตรวจเป็นวันเกิดภรรยาด้วยเผอิญเป็นวันเกิดภรรยาด้วยแล้วก็รู้สึกโอ้โห ไม่ happy เลย
ตอนนี้นะคะนักร้องร่างอวบขอปฏิวัติตัวเองใหม่หมด ทั้งเรื่องการดูแลอาหารการกินออกกำลังกาย รวมถึงการพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อจะได้อยู่กับศรีภรรยาคนสวยเบลยุพาพรและลูกสาวตัวน้อยน้องชูใจวัยเกือบ6 ขวบไปนานๆค่ะ
ตอนนี้พยายามหันมากินข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับกับไม่รับประทานอาหารเย็นแล้วก็งดแป้ง
มันยากง่ายยังไงบ้างคะเพราะเราเคยกินมันหนักมาก่อน
อ๋อเรื่องยากเนี่ยมันยากทุกเรื่องอะพี่ มันก็คงยากทุกเรื่องแหละครับแต่ว่าก็ ก็จะพยายามทำให้ได้ครับเรียกว่าหน้าลูกหน้าภรรยาลอยมาจริงๆก็ คิดถึงตัวเองด้วย คิดถึงว่าเราไม่อยากเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตให้เขาเดือดร้อนนะครับ ก็อยากเฟรชอีกอย่างคือจำช่วงก่อนโควิด เราแข็งแรงกว่านี้ เราเคยขึ้นคอนเสิร์ตแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเต็มที่กว่านี้ อยากกลับไปขึ้นเวทีแบบมีคุณภาพอีกครั้ง
ส่วนเรื่องของการรับงานนั้นยังสามารถรับได้ปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะก่อนจะฝากขอบคุณแฟนๆที่เป็นห่วงพร้อมกับย้ำชัดอยากให้ทุกคนนั้นดูแลร่างกายให้ดีๆเพราะไม่ว่าจะอ้วนหรือผอมก็สามารถป่วยได้หากไม่ดูแลตัวเองค่ะ
โอ้ฟังแล้วก็ไอ้เรื่องนอนกรนนี่เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ที่จริงมันก็น่ากลัวนะคะกลายเป็นว่าพอเราออกซิเจนไม่เพียงพอแล้วเราหยุดหายใจไปใช่ไหมโหที่มาอัลไซเมอร์อัมพาตอีก อะไรนะเส้นเลือดในสมองก็แตกอีกใครที่นอนอยู่ข้างๆใครแล้วเขานอนกรนนี่นะคะสังเกตไว้ด้วยนะคะเผื่อจะมีอะไรเนี่ยก็จะได้ตรวจกันตามโรคกันทันนะคะพูดถึงเรื่องนี้นะแป๋วนึกถึงโดมปกรณ์ลำค่ะโดมปกรณ์ลำนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่เขาเกิดภาวะการหยุดหายใจขณะหลับ เอาอย่างนี้ค่ะไปเจอกับภรรยาเขาเมทัลสุขขาวถามไถ่ถึงอาการคุณโดมกันหน่อยเป็นไงคะ
คุณสีหน้าเด็กเมทัลสุขขาวออกปากยังคงเป็นห่วงคุณสาหน้าหล่อโดมปกรณ์ลำไม่น้อยหลังต้องใช้เครื่อง CPAP ในการช่วยหายใจระหว่างนอนหลับมาตลอด 1 ปีที่ผ่านมาเพื่อรักษาการนอนกรนอย่างรุนแรงและภาวะหยุดหายใจ 30 ครั้งต่อคืนแม้ตอนนี้แพทย์จะไม่มีการนัดตรวจสุขภาพใดๆแล้วนะคะแต่ในฐานะภรรยาที่ต้องนอนหลับอยู่เคียงข้างด้วยกันทุกคืนก็ยังอดที่จะเป็นกังวลไม่ได้ค่ะ
โรคนี้เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆมันรักษาไม่หายเลยนะคะมันต้องใช้เครื่องช่วยตอนแรกๆเราก็รู้สึกแบบ เป็นห่วงเขาว่าเขาจะรำคาญไหมอะไรเงี้ยแล้วบางคืนเราก็ยังบอกเลยว่าแบบพี่โดมถ้าวันนี้ไม่อยากใส่ไม่ต้องใส่ก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าแบบกลัวเขา รำคาญหรืออะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอเขาติดเครื่องนี้แล้วเนี่ย มันทำให้เขาหลับสนิทขึ้นทำให้ตื่นมาแล้วสดใสเพราะฉะนั้นเขาก็จะบอกว่าไม่เป็นไรเขาชอบใส่ก็อยากแนะนำนะบางคนที่บางทีคู่แต่งงานนะคะอาจจะแบบกรน เยอะมากๆสมมุติว่าหรือบางครั้งมีการหยุดหายใจเนี่ยมันก็ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันเพราะว่ามันทำให้ออกซิเจนเนี่ยมันไม่ไปเลี้ยงสมองหรือร่างกายมันก็จะผิดปกติในระยะยาวจริงๆมันค่อนข้างอันตรายก็ต้องควรไปทำ sleep test เหมือนกันนะคะแต่ว่ามันก็อาจจะลำบากนิดหนึ่งเวลาไปต่างจังหวัดก็ต้องแบบหิ้วไปแต่ว่ากระเป๋าเขาก็จะแบบไม่ใหญ่มากที่เขาให้ใส่พกไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาแบบนอนกลางวันหรือนอนในรถอะไรก็ต้องใส่ไหมอะ
ไม่ต้องค่ะถ้านอนกลางวันมันก็แบบเออชิลๆเนาะหมายถึงว่าแต่พอเวลาหลับกลางคืนเนี่ยมันสำคัญมากในการ recovery ร่างกายใช่มันต้อง
ตัวเรานี่แหละที่แบบเป็นห่วงเขามากกว่าตัวเขาเอง
ใช่ๆเพราะคนอยู่ข้างๆก็จะแบบ เขาคือเราเป็นเนาะเป็นแฟนเขาอะเราก็แบบเป็นห่วงจิตใจเขาว่าอุ๊ยคนเรามันจะต้องมาใส่ไอ้เครื่องเนี้ยทุกคืนมันจะรำคาญหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่ามันก็ช่วยทำให้เขาหลับลึกขึ้นแล้วมันก็ทำให้เขาแบบ fresh ตอนตื่นมา
ส่วนอนาคตสาวเมทัลบอกว่ายังต้องรอวิวัฒนาการทางการแพทย์เข้ามาช่วยเหลือมากขึ้น เพื่อให้หนุ่มโดมไม่ต้องใช้เครื่อง CPAP ช่วยในการนอนหลับไปตลอดชีวิตค่ะ
สุขภาพที่ดีหาซื้อไม่ได้นะคะถ้าอยากจะมีไว้ต้องทำเองค่ะ อ้าวพามาต่อนะคะทำความรู้จักกับดาว TikTok กันหน่อยนะคะแป๋วกำลังพูดถึงนุ้ยสุจิราคนนี้ว่างไม่ได้นะคะว่างปุ๊บจะหยิบมือถือค่ะแล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็อัดคลิปแล้วก็เอาไปลง TikTok แล้วโดนกันหมดนะคะไม่ได้ลงอยู่คนเดียวสามีเอ่ยคนในกองถ่ายเอ่ยโดนกันหมดค่ะถามจริงๆวันหนึ่งลงกี่คลิปคะ
ลืมภาพนางสาวไทยโบกมือในลุคเรียบร้อยไปเลย เพราะตอนนี้คุณแม่นุ้ยสุจิรามาทางสายฮาขึ้นแท่นดาว TikTok ที่บางคลิปมียอดวิวทะลุแตะ 30 ล้านวิวไปแล้ว ซึ่งนุ้ยเผยว่าจุดเริ่มต้นมาจากคลิปเมาคลีล่าสัตว์ พอคนดูชอบตนก็สนุกจนติดใจ กลายเป็นเสพติดต้องอัดคลิปทุกวันวันละ 5-10 คลิปเป็นอย่างต่ำค่ะ
ถามว่าเสพติดไหมมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นภารกิจหน้าที่เพราะตอนแรกเนี่ยไม่ได้เสพติดนะก็ตอนแรกก็คือแบบคิดคอนเทนต์ได้ก็ค่อยทำแต่ว่าพอตอนนี้เดินไปไหนแบบได้ยังวันนี้ได้ยังวันนี้ลงยังลงยังวันนี้ลงยังชอบมากติดตามนะคะเนี่ยชอบคลิปนี้คลิปนี้เนี่ยอยากให้ทำอย่างนี้เราก็เลยแบบว่า เจอหน้าทุกคนทักว่าลงหรือยังก็ต้องลงอย่างเป็นประจำก็คือเป็นระแวงว่าเมื่อเวลาที่เมียหยิบโทรศัพท์ก็คือผัวก็จะ เพลงอะไร <laughs> อะไรเงี้ยบอกเปล่าโทรศัพท์เฉยๆพอเดี๋ยวนี้นะได้ยินเสียงเพลงเวลาไป วันนั้นไปยืนซื้องานหนึ่งยืนซื้อของแล้วแบบว่าเป็นเพลงตืดๆขึ้นมา ก็ขยับ <laughs> จนคนขายบอกว่าคุณนุ้ย ถ่ายอยู่หรือเปล่าคะอ๋อเปล่าค่ะเป็นคนมีดนตรีในหัวใจ
ดูจากชุดที่ใส่ในการสัมภาษณ์ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคุณแม่นุ้ยต้องอยู่ในบทที่เรียบร้อยขนาดไหน ถึงขั้นผู้กำกับและบิ๊กบอสบอยถกลเกียรติต้องออกปากเตือน ให้สาวนุ้ย keep look เรียบร้อยเอาไว้บ้าง แต่เจ้าตัวยังตอบเอาฮาประมาณว่าน่าจะไม่ทันแล้วล่ะค่ะ
แอบขำนิดนึงนะคะหลังไมค์ค่ะคุณนุ้ยก็พูดถึงสามีว่าเมื่อไหร่ที่นุ้ยเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสามีจะสะดุ้งเฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอแต่แฟนคลับอย่างเราไงเราก็จะแบบว่าเอาอีกเอาอีกชอบทำเยอะๆนะคะ เอามาต่อกับข่าวนี้ อั้มพัชราภาค่ะมีเรื่องชวนให้งงแล้วก็ชวนให้เราอยากรู้อีกแล้วมาแป๋วจะเล่าให้ฟัง ก็อย่างที่เราเห็นกันอยู่นะคะว่าช่วงหลังๆนี้นะคะอั้มพัชราภาเนี่ยเขาจะตัวติดกับเพื่อนชายคนสนิทพกประธานวงค่ะเขาก็จะไปไหนมาไหนด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆนะคะก็มีคนจับสังเกตว่าไฮโซพกเนี่ยเขาไปร่วมงานปาร์ตี้แต่งงานแต่ไม่มีอั้มไร้เงาอั้มเอาละสิชาวเน็ตเขาก็เลยไปส่อง IG กันใหญ่เลยนะคะแล้วก็พบว่าอั้มไม่ได้ follow IG ของพกค่ะแต่ฝ่ายชายยังคง follow IG ของอั้มอยู่อันนี้ก็ยังไม่ทราบคำตอบแน่ชัดนะคะว่าสาเหตุที่อั้มเนี่ยเขา unfollow IG ของพกนั้นเกิดจากสาเหตุอะไรงอนกันหรือเปล่าหรือแค่มือลั่นหรือเปล่าแต่ว่าคุ้นๆกับเหตุการณ์นี้ป่ะคะคือจำกันได้ไหมว่าก่อนหน้านี้ ก็มีเหตุการณ์อย่างนี้แหละ คือเขามีการงอนกันจนเลิก follow IG คืออั้มเนี่ยเลิก follow IG แต่ว่าสุดท้ายเขาก็กลับมาสานสัมพันธ์กันอีกอะค่ะ แต่รอบนี้จะเป็นยังไง อันนี้เราก็ต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ ค่ำคืนนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันได้ใหม่นะคะ ในเวลา 11 นาฬิกาเอาดูซิพรุ่งนี้มีอะไรน่าสนใจ เรื่องความหวานของยาย่าณเดชน์ค่ะ ดราม่าเข้มหัสวี และมุกดานรินทร์รัก คอยติดตามกันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณชุดพิธีกรจากกระดัดบูติก และเครื่องประดับจากโพเมโล สวัสดีค่ะ